ถ้าตอนนี้มีคนมาวางเงินให้10 ล้านบาทฉันจะให้คุณเป็นนักแสดงต่างประเทศฮอลลีวูดแต่คุณเลิกทำเพลงได้ไหมฉันอยากให้ได้คุณไปเป็นนักแสดงของฉันกับเฮ้ย
อืม
ผมมีเพลงให้คุณ10เพลงอ่ะ ชีวิตหน้าถ้าคุณร้องเพลงผมมันอาจจะมีเพลงสักเพลงหนึ่งต้องดังคุณจะเลือกอะไร
อืม เป็นนักแสดงไม่เพราะว่าพีคมีเพลงของพีคอ่ะ4เพลงแล้วแล้วก็บวกหนึ่ง <laughs> ก็คือ
มึงต้องการเงิน 10 ล้าน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเอาเพลงมาให้พีค10 เพลง10 เพลงมันเยอะไปอ่ะหมายถึงว่าค่อยๆทำไปมันสนุกกว่าแล้วก็อยากทำเอง
เออ แต่ก็คือไม่ต้องการเงินเงินไม่เอาก็ได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักแสดง ไปฮอลลีวูดเลยก็ไม่เคยไปถือว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่อ่ะแล้วก็ผลตอบแทนก็ดี
ผมว่าแม่งพี่ที่ชนะผมอยู่ตอนเนี้ยพี่กำลัง <laughs> พี่กวนตีนผมปะเนี่ย <laughs> ฮะมึงไอ้อำเข้าแต่เรื่องเพลงแล้วก็เรื่องแบบพอพูดเข้าเรื่องเพลงให้ไม่เอา
อ้าวก็พูดความจริงอ่ะอ้าว
อ่า
คือพูดจริงๆ